สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นต่อกันในด่านที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง นะครับ ก็จะเป็นจบ ของในส่วนเนื้อเรื่องนะครับ ของ stage สามนะครับ แล้ววันรอบหน้าเราก็จะไปต่อกันที่บอสนะครับ ไปครับ แล้วก็ไปเอากระสุนไปยัดหน้ามันดีกว่า อ้าว เฮ้ย ค้าง เฮ้ย โอ้โห แม่ง มาปุ๊บลางค้าง อ้าว ค้างอีกแล้วฮะ อะไรเนี่ย ลวน เดี๋ยว อัดปุ๊บลวนปั๊บ <laughs> เฮ้จริงๆ โอเคครับ น่าจะไม่มีปัญหาแล้วมั้ง ไปครับ แล้วก็ไปลุยกันต่อครับ ด่านที่สิบห้า มาถึงปั๊บลวนปุ๊บอะไรของมันวะ แม่ม เล่นซะหลอนเลย อืม อืม โอ้โห บ้านมึงญาติเยอะนะเนี่ย มีอีกไหม มีไหมงามไส้มา อือหือกำลังจะ กวนตีนที่เป็น เอ้า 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 เนี่ยรำคาญนี่เวลามันเดินหนี โง่ๆเนี่ย เฮ้ย บางทีเล่นหัวร้อนเหมือนกันนะ โอ้ มาถึงแม่งไม่พูดไม่จา เอามือฟาดหน้ากูก่อน บอกคนตั้งเกมบางทีมันก็หัวกระดองไงครับ อืม ต้องทำใจนิดนึง คิดได้ไงวะ เอาซอมบี้แม่งตัวแบบตีหนักๆมายัดตรงหน้าเราเลย ไปครับ แล้วก็ไปต่อกันด่านที่ยี่สิบหกนะครับ คือมันไม่สมเหตุสมผลไง อืม อืม ถือไฟมาขนาดนั้น กูไม่ยิงมึงก่อนก็เฮี้ยแล้ว อืม อืม รำคาญนี่โฆษณานี่จริงๆนะ เป็นใครเล่นรู้สึกเบื่อเหมือนพี่ไหมแม่งเล่นแล้วต้องโฆษณาทุกสองรอบเนี่ย บอกที่ให้คะแนนมึงดาวเดียวก็เพราะงี้แหละไอ้ห่าแม่งโฆษณาเยอะเกิน บอกไอ้ฟาร์มยากนี่คนบ่นยังไม่เท่าไหร่นะพี่ยังพอรับได้แต่อีโฆษณามึงเนี่ยตัดตัดทิ้งมันก็ดีนะไอ้เวร นอนต่อแล้วก็ นอนต่อไปดีเฮียกลัวอะไร เนี่ยเนี่ยพี่รำคาญนี้เนี่ย มึงจะวิ่งทำไมวะเนี่ยไอ้ห่ายิงก็ไหวอันนั้นดูไหม กวนส้นตีนที่สุด อืมแน่ พอแม่งกูจะเล็งปุ๊บไอ้ห่าแม่งวิ่ง กวนตีนอะไรนักหนาเนี่ย อืม เฮ้ย โอ้โหญาติไปใครมา ไม่ถามสุขภาพกูสักคำ โอเคครับแล้วก็ไปต่อกันเลยครับกับด่านที่เท่าไหร่วะ ยี่สิบแปดเนาะอืมงั้นคนเล่นเองเริ่มงง บางทียิงก็ต้องดูเอ้ยพ่อมึง มัวแต่ มัวแต่พูดหันมาอีกทีไอ้เหี้ยอยู่ตรงหน้ากูแล้ว พอดีเมื่อกี้ไม่ได้อยู่หน้าจอนะครับ เอื้อมไปหยิบของไปดิ เอาไว้ค้างค้างค้างอืมหัวดอ นี่พี่เกียจนะบางทีแบบจังหวะใกล้ๆแล้วมันเหมือนค้างให้เราโดนตีฟรี คิดได้ไงวะเออ บางทีมันทำให้เราหลายตานี่ฮะแม่ง cursor เลื่อนไปเลื่อนมาแล้วแม่งใกล้ๆเราก็ตกใจเหมือนกัน ไอตัวเขียวนี้เยอะเหลือเกิน ก็บอกแล้วว่าเขียวห่วย ไปทำมาใหม่ไป
เฮ้ยใครมีสายชาร์จ power bank บ้างอะเร็วๆแบตจะหมดแล้ว
โฆษณาแต่ละอย่างนี่ น่าปวดกะโหลก โอเคครับไปต่อกันที่ด่านที่ยี่สิบเก้านะครับ สังเกตนะครับปืนแค่แปดร้อยแต่ดูแม่งด่านสุดท้ายล่อไปแปดร้อยกว่ามันก็ไม่แปลกครับที่ว่าทำไมเรา นี่ขอแยกกันครับกูจะเอา จะเอาเงิน headshot ครับถ้าไปยิงโดนตัวระเบิดเลยเดี๋ยวไม่ได้ headshot เฮ้ย เล่นกูตกใจหมด เฮ้ยทำไมมันยิงไม่โดน หล่อนไหมเนี่ย โอ้โหพยาธิไปไหนในตับ โอเคครับเราก็ไปต่อกันเลยนะครับกับด่านที่สามสิบครับยาวไปยาวไป อือเดี๋ยว บอกมึงพาใครมาด้วยวะนะ อือหือที่เขียวห่วยมาใช่ ใครไหมเนี่ยทำไมมันเงียบๆพี่ อ๋อหาเล่นกูตกใจนึกว่ามีอะไรไหม สังเกตนะครับถ้าใช้ปืนธรรมดาเนี่ย หลังๆมันไม่ไหวแน่นอนครับปืนที่มันให้มาเนี่ยเห็นไหมครับ แปดร้อยยี่สิบแต่ปืนแม่งที่ที่เรามีแปดร้อยเองนะครับ บอกมันมีความกวนส้นตีนของคนทำเกมครับก็คือจะให้ใช้โมดูลไม่งั้นน้องก็ต้องใช้ปืนสูงกว่าครับก็คือปืนปืนเงินสดก็คือปืนกากดีๆนะครับ เกมมันไม่ได้ยากครับแต่มันทำให้กากเอง แล้วมันสายนี่มันยิงยากจริงๆให้โดนหัวนี่ ยิงฮอจะยิงให้โดนหัวยากกว่านะครับเพราะว่า โคตรจะสาย อันไหนจะเป็นพวกสายวิ่งเร็วอีกนั้นเห็นไหมครับสังเกตนะครับยิงไม่ค่อยโดนนะครับถ้าอยู่บนฮอ ยิงให้โดนหัวนี่เป็นเรื่องที่ยากมาก แล้วภาคนี้อย่างที่บอกครับยิงไม่โดนหัวตังไม่ขึ้นนะครับ สังเกตนะครับที่บอกบ่นไม่มีตังค์ไม่มีตังค์กันนี่ไม่ใช่อะไรนะยิงไม่โดนหัวกันเนี่ย เฮ้ย เป่าก็ใกล้ ยิงแม่มนี่เลยจบ นะครับแล้วมันส่ายตลอดเวลาเนี่ยครับอือมันเลยยิงโคตรจะยาก แต่ละตัวใส่หมวกทั้งฮะ อืมอืมอืม ลวงตุ๊บแปะ พี่งงนะมึงจะโดดลงมาทำไมวะไม่ เดี๋ยวใครตีหลังกูอยู่วะเนี่ย โอ้โหไม่ใช่ตีอ่ะหมาเลยแหละ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับเนื้อเรื่องในส่วนของด่านที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง นะครับ มันก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเรามีปืนแรงๆเนี่ย อย่างใช้ที่พี่ใช้อยู่ก็เป็นปืนทานะครับ มันก็ทำให้ผ่านได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นปืนกากๆที่ซื้อมาด้วยเงินสดนะครับ รับรองครับ เล่นกันน้ำตาเล็ดนะครับ เพราะมันยิงไม่ตาย <laughs> นั่นแหละครับปัญหา คือมันเอาตัวหนาๆมาแกล้งเราเลยครับ ภาคนี้บอกตรงเลย เทียบกับภาคสามมิกล้าพูดเลยนะว่า ภาคสามนี่ปืนเท่าก็สู้สบายนะ สมัยก่อนพี่เล่นปืนต่ำฝ่าพี่ก็ยังเอาอยู่นะ แต่ภาคนี้พี่บอกเลยครับ ปืนต่ำฝ่าเอาอยู่นี่แสดงว่าน้องแม่งต้องแบบ เออยิงแม่งติดสตันรัวๆครับ ไม่งั้นแม่งไม่ผ่านหรอกพี่รับประกัน เพราะพี่เคยเล่นทั้งสองภาคนี่พี่รู้เลยว่ามันเป็นยังไง โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ Zombie Frontier สี่ นะครับ stage สาม ด่านที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง นะครับ เป็นไงครับ มันก็ไม่ยากนะ ถ้าเรามีปืนดีๆ แต่พี่บอกเลยเดี๋ยวพอขึ้นด่านสี่ด่านห้ายากแน่นอน เพราะว่า สายฟรีไม่มีโอกาสซื้อปืนดีๆนะครับ มันยัดเยียดปืนกากๆให้เรามาครับ ก็คือมันกะจะให้เราเติมอะไรไอ้ไอ้เกมกระดอเนี่ย คือถ้าถามว่าภาคห้ามาพี่จะเล่นไหมครับ บอกถ้ามึงภาคสี่มึงยังมาแนวนี้นะ กูบอกเลยภาคห้ากูไม่ทำต่อแน่นอน เสียเวลาครับเพราะหนึ่ง มันไม่ได้ประโยชน์อะไรไงที่เราจะทำ เพราะว่า หนึ่งคือมันอวยสายเติมน่าเกลียดเกินไป อืม ในความเห็นของพี่นะ คือปืนแม่งไปดูเอาเองก็ได้เนี่ย อย่างเงี้ย เดี๋ยวไม่ใช่สิ อย่างสามสี่นี่ยังพอได้นะ แต่พอมาเห็นไหมครับ ห้าเงี้ย ดีสุดของนี่ก็ได้แค่พันสี่เจ็ดสิบสาม เอ็ม แต่ดูครับปืนซื้อครับ แม่งเก้าสิบเจ็ด เอ็ม โคตรเท่เลย อันนี้ปืนเปิดกล่องพี่ยังไม่เคยเห็นใครได้เหมือนกันนะ ส่วนนี้ก็เพิ่งล่าสุดครับของตุดจีน ถามว่าแรงไหมแรงครับ แต่แม่งจะไปเอายังไงครับ แม่งก็พี่มันนะพี่ก็สุ่มให้ดูว่าตัวแรกแม่งล็อก skin มาให้เราเลย คือแม่งไม่ต้องเฮี้ยแต่พี่สงสัยอีภาคนี้มึงออกมา มันก็ต้องใช้บูปินสีแดง มันเหมือนกับให้บังคับให้เราเปลืองบูปินนะครับ เพราะเนี่ยถ้าสังเกตนะครับ ปืนที่ใช้ได้หลายๆด่านอ่ะ ใครมีอยู่จะรู้นะว่า ใช้บูปินแพงมากเอาไม่เชื่อเดี๋ยวของพี่ให้ดูก็ได้ เนี่ยครับ ปกติถ้าเป็นปืนกากๆเนี่ย พวกปืนใช้ซื้อเงินสดเห็นไหมครับ บูปินใช้ไม่เยอะนะ นี่แค่ muzzle อันเดียวนะเนี่ย นี่ขนาดว่าแค่แค่พันพายนะครับ ล่อไปเจ็ดสิบร้อยหนึ่ง muzzle ล่อไปสองร้อยนะครับ อันนี้ยังไม่รวมที่นี่นะครับ อ่ะแล้วไปเทียบกับตัวนี้ครับ ให้เทียบกันเห็นๆเลย พี เก้าสิบ ครับ เห็นไหมครับ แม่งใช้บูปินน้อยกว่าเยอะนะครับ เห็นไหมครับ คือแม่งอัพจนตันได้อะ เห็นไหมครับ ถ้าใช้ได้ด่านสองด่านเนี่ย บูปินใช้ไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าใช้หลายๆด่านเนี่ยพี่บอกเลยครับ อัพน้ำแตกกันเลยทีเดียว เนี่ยครับ แต่นี้ก็เยอะอยู่นะ ห้าสิบ นี้พี่ก็ยังไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังไม่จำเป็นครับ เพราะว่า พี่มาอัพทาให้มันเต็มก่อน เพราะว่าพี่ได้ทำด่านสี่ให้มันจบๆไปนะครับ เพราะมันนานเหลือเกิน ราคาก็อย่างที่เห็นกันนะครับ ว่ามันแพงถูลูกถูกกังแค่ไหน ถึงบอกครับเกมนี้ไม่ได้ยากครับ แต่มันเป็นความเชื่อของผู้ผลิตครับ คือจงใจให้เราเติมครับ ไม่รู้ไม่ต้องเอาไกลครับ ใครที่บอกว่าจะอัพไอเนี่ย พวกปืน Defense State เนี่ย อัพ เอ็ม จี ซี สอง ก่อนน้องลองดูนะครับว่าน้องจะอัพเนี่ยอัพได้เต็มที่ก็ประมาณ พันสองร้อย ใช่ป่ะล่ะ แต่เนี้ยน้องลองดูครับ แค่ซื้อปืนก็ หกพันสี่ร้อย นะ ไม่รวมค่าอัพดูราคาแล้วกันครับ โหดร้ายขนาดไหน ถ้าไม่ใช่ในส่วนของพันท้ายคลิปกับลำกล้องนี่ไม่แพงนะครับ แต่ดูครับ พวกเนี่ยครับ ตัว muzzle กระสุนเห็นไหมครับพันบวกหมดนะครับ นี่พี่รอเก็บ สองพัน นะครับ เพราะว่ามันบวกได้เยอะ เราจะได้เล่นได้ สามสี่ ด่านครับ เราได้ไปฟาร์มเหรียญได้เยอะขึ้นต่อวันนะครับ sweep ทีก็ได้เยอะขึ้น ที่ดูครับ damage บวกนั่นแหละครับ หนึ่งร้อยสี่จุดสอง เค บวกเป็นแสนเลยนะ อัพเหลือขั้นสองก็คือต้องอัพเป็นชิ้นๆไปนะ ถ้าอัพต่ำๆเห็นไหมครับมันบวกน้อย แถมเราเปลืองตั้งพันเนี่ย พันสามอันนี้เปลืองสองพันแล้วก็อดทนหน่อยครับ ก็จะไปไปได้ง่าย ถึงบอกครับเกมนี้บางทีก็ต้องอดทนนะครับ เหมือนปืนเนี่ยทำไมพี่ยังไม่รีบเล่น เพราะว่าไม่รีบอัพเพราะว่า พี่กะมารอซื้อตัวนี้เลยครับ ถ้าเป็นปืนของไรเฟิลนะมาซื้อ เอ ดับเบิลยู พี แล้วอัพทีเดียวให้ตันไปเลย เพราะหนึ่งยังไงมันก็ต้องใช้ในเล่นด่าน Weekly Challenge อยู่แล้วอะครับ อืม เราเลี่ยงไม่ได้ต้องมีนะ ไม่มีเล่นยากจริงๆ เพราะว่าจะเล่นได้แค่ทีเดียวไงครับ โอเคครับ ก็จบกลับไปกับการแนะนำเนาะการเล่น ถ้าสายฟรียังเล่นอยู่ก็อย่างที่บอกครับ ก็ต้องทำใจอะนะ เพราะแม่งเหนื่อยจริงพี่บอกเลยพี่ดูครับเลเวลแปดสิบเจ็ดแม่งกูยังเล่นอยู่ด่านสามอยู่เลย ยิงไปด่านสี่ก็ได้แล้ว แต่ว่าไม่รีบไปเรื่อยๆ จริงๆเอาปืนกากๆไปอัพแล้วก็ปั๊มเลือดเอาก็ได้นะ แต่พี่ถามว่าทำไมพี่ไม่อยากปั๊มเลือดครับ เพราะว่า อย่างที่รู้กันครับภาคนี้ พวกไอเทมนี่ค่อนข้างแพงนะ ใครใช้นี่จะรู้เลยแพงชิบหายไวป่วง เพราะฉะนั้นวางแผนดีๆครับ สังเกตไหมเนี่ยดูไอพวกฝรั่งเนี่ยที่มันเล่นไม่เป็น บ่นทุกคน เอาทองไปซื้อเลือด กูถามคำหนึ่ง ถ้ามึงซื้อปืนดีๆ มึงก็ไม่ต้องเปลืองเลือดเท่าไหร่เนี่ยถึงเป็นสาเหตุทำไมพี่ไม่รีบเร่งนะครับ เพราะหนึ่งพี่ก็ยังฟาร์มทองได้อยู่นะ แล้วสองคือ พี่เอาปืนดีๆดีกว่า มาอัพ เพราะว่าเวลาเราเล่นเราเล่นง่าย แล้วเราไม่ต้องเปลืองเลือดมาก อย่างบอสด่านสามพี่ก็ไม่เลยไม่ต้องใช้เลือดนะ แต่ด่านสี่พี่ไม่แน่ใจนะ เพราะปืนมันก็มีดีกว่านี้ไม่ได้แล้วไง เพราะของสายฟรีมันให้แค่นี้จริงๆ ก็ยังไงก็จบกันไปนะครับกับการแนะนำ ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ